ครับพี่น้องมื้อนี้ครับวันที่ยี่สิบหกครับพี่น้อง เอาวันพุธนะครับพี่น้องมื้อนี้ปาติโทตามไปดูพี่น้อง เฮ็ดอิหยังออกปานนั่น ปาดพี่น้อง เบิ่งเอาครับนี่
นี่ก็ซัก
ปาติโท นี่ครับนี่ ปาดนี่ออก นี่ครับนี่ นั่นออกหลายขมองนี่อู้ จวดจวดเลยครับนี่ ปาติโท นี่ครับหมานเลยครับอุ้ยตั้งหก ดอกเลยครับมือนี่ อ่าเขามามือเลย กำลังเขามาครับเฮ็ด นะครับนี่ แรงแรงครับมือไผ่มาครับพี่น้องต้องเคลียร์เนี่ยแหละครับ เคลียร์ก่อนถึงสิเห็น นี่ครับพี่น้องโอ้ยเนาะ เห็ดน้ำหมากพี่น้องเผาแล้วเอาไปฮะ มันแรงพี่น้องบ่มีออก เห็นอีกแล้วครับพี่น้อง วาดอยู่ใต้เลยครับพี่น้องพูน พูน เห็นบ่นั่นว้ายพี่น้อง สุดยอดเลยครับอยู่ใกล้โพด นั่นครับโชว์แน่ ปาด วัดไงเลย นี่ครับอู้ เอา นั่นครับ อยู่ในอยู่ใต้ดินเลยพี่น้อง เจอแล้วพี่น้องปาติโตพี่น้อง เพื่อไงเอเหลเอลาแท้ครับพี่น้อง อ๋อ นี่ครับพูน ถ้าพูดทางพูนเก็บแล้วครับนั่น อู้ เอเหลอีกลากเลยครับนี่ นี่อู้ตัวใหญ่อี เอาเฉพาะดอกนี่นะ สุดยอดเลยครับนี่
ไอ้ยิงดอกเนอะ
โอ้ แน่นอนเลยเว้ย มือนี้ครับ มากับสาวไว้อีกแล้วครับพี่น้อง นะครับหมาอีกแล้วครับ โอ้ ไปพี่น้องโอ้ เจออีกแล้วครับพี่น้องดอกหนึ่ง
มันปลอม
นะครับ
นี่นี่
เออเอา อ๋อนี่พี่น้อง ดอกยางงามๆเลยครับนี่ นี่ เอาไปแล้วครับอืมนะครับนี่ บรรยากาศบายๆแน่พี่น้องอู้นะครับ
มันกินอะไร
เจออีกแล้วครับพี่น้อง อู้ของนี้ก็ออกรุ่นแล้วนะครับพี่น้อง นี่มานี่ครับ มันแรงพี่น้องไม่มีไผเข้าป่าครับ นี่ เห็ดก็ออกอยู่แต่ออกไม่ค่อยหลายนะครับ พี่น้อง นะครับ โอ้พี่น้องเห็ดออกแล้วครับป้าดเห็ดไรมาออกแบบนี้ครับพี่น้อง นะเบิ่งก่อนเอา ป้าดเห็ดอย่างไรออกแบบนี้ครับพี่น้องเอาเอาเอา ปาติโตเห็ดออกอย่างสี่ครับ นี่พี่น้อง เออตะกร้าเกือบหลายแล้วครับพี่น้อง ป้า พี่โต ฮะ เห็นยังไงออกจังสิพี่น้อง อันเด้มีแต่เห็ดเลยครับนั่น ว้า พี่น้องเห็ดออกจังซี่เด้เอามาโชว์ให้พี่น้องได้เบิ่งแหน่มั้ง ยังไงนี่เออตัวหนึงนั่น เออพี่น้อง ใหญ่เลยครับนี่ โอ้ยนะครับนี่นี่ จังสี่ที่ครับนี่มาออกงามๆเลยครับนี่ อู้ดอกงามๆเลยครับนี่ โอ้สุดยอดเลยครับพี่น้องเอ้ย เอา เอาโชว์พี่น้องในเบื้องนี้เอาโชว์โชว์โชว์ เอานี่ เกือบเต็มแล้วครับตะกร้านี่ถ้าขายก็สามร้อยแล้วครับพี่น้องเอาสามีแล้วครับพี่น้อง พอกันคลิปไหมครับสวัสดีครับผม